มาถามถึงกรณีตอนนี้กำลังเป็นกระแสในกลุ่มนางงามมากๆเลยกับการไปออกรายการของน้องฟ้าใสอะค่ะแล้วได้มีการพูดถึงมีการ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
recap ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้แม่ปุ้ยได้ได้ทราบบ้างหรือยังคะ
ก็ทราบจากที่หนูเล่าเมื่อกี้เพราะว่าสองสามวันนี้ยุ่งมากก็มองว่ามันผ่านไปหลายปีดีดักแล้วค่ะพี่ปุ้ยก็เอ่อไปปฏิสนธิใหม่แล้ว
เออ
<laughs> ไม่ได้ตามมาค่ะแต่ก็เอ่อเมื่อกี้หนูถามว่ายังไงนะคะ
อ่าได้ได้ได้ติดตามว่าแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะกระแส
ได้เห็นกระแส
อ๋อที่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เล่าให้ฟังนะคะก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะเพราะว่ามันผ่านไปนานมากแล้วแต่สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นการลองชุดการ fitting การถ่ายรูป lookbook การถ่ายทำภาพเก็บไว้เพื่อจะหาจุดแก้จุดข้อแก้ไขอะไรต่างๆเนี่ยดีไซเนอร์เขาก็ทำงานกับนางงามแล้วก็มีทีมงาน production ของทีมเนี่ยอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้ทำกันสองคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยและมันเตรียมงานนานค่ะเพราะว่ามันไม่สามารถ fitting ได้วันนี้แล้วพรุ่งนี้ไปเป็นไปไม่ได้ต้องมีการแก้เนิ่นนานมากเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งอันมันก็ผ่านไปแล้วแล้วมันก็ผ่านกระบวนการต่างๆไปเรียบร้อยแล้วซึ่งตัวดีไซเนอร์เองแล้วก็ทีมงานเองเขาก็มีการบันทึกเทปถ่ายทำเก็บไว้ค่ะอันนี้ก็ขอไม่พูดถึงมันผ่านไปนานมากแล้ว
แต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่น้องเขาบอกว่าพอเขาเห็นชุด final ชุดสีแดงอะแม่น้องร้องไห้เลยค่ะแม่เพราะว่าเหมือนผิดหวังไม่ได้เป็นไปอย่างที่น้องคิดไว้อะไร
ก็เอา ก็เท่าที่รู้นะคะอันนี้ก็มีหลักฐานหลายอย่างมากเพราะว่าเดิมทีชุดนั้นจะเป็นสีน้ำเงินแต่ที่มันเปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะว่าจำได้ว่าคุณแม่น้องไปไปดูดวงมาแล้วบอกว่าสีที่ถูกโฉลกเนี่ยมันจะเป็นสีนี้
เออ อ่า
จำได้ว่าพี่โจ้เนี่ยยกหัวพี่ปุ้ยบอกว่าพี่ปุ้ยขออนุญาตเปลี่ยนนะให้น้องสบายใจเพราะมันเป็นสีที่ถูกโฉลกกับน้องแล้วก็ขออนุญาตทำใหม่เลยนะคะเขาก็มีการติดต่อพี่ปุ้ยก็บอกว่าเอาเลยเรื่องชุดเราเราเราทำไม่เป็นพี่โจ้ลุยเลยแล้วก็ติดต่อกับน้องทำไปก็ออกมาเป็นสีแดงที่เห็นค่ะ
แต่ในส่วนของ
ค่ะ
detail รายละเอียดชุดอะค่ะอย่างเหมือนที่น้องพูดในรายการคือเหมือนแบบว่าได้จริงๆแล้วคือเหมือนแบบไม่ได้อยากมีมีถุงน่องอยากได้เกาะอกแต่
น้องอยากได้กรอบ เออ
อ๋อ
คือกลายเป็นว่าพอชุดมันออกมามันมันเป็นอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ทราบ พอยตรงนี้ไหม detail ตรงนี้
ก็จริงๆไม่ได้จริงๆก็ทราบนะคะแต่อย่างที่บอกว่ามันผ่านไปแล้วเออมันมันไม่ควรจะต้องมันสี่ปีจะห้าปีแล้วนะคะมันมันมันจบประเด็นไปแล้วแล้วก็แล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกสิ่งอันเนี่ยมันไม่ได้เป็นการไม่รู้ค่ะรู้แน่นอนเพราะว่าเอ่อมันมีการถ่ายเทปมีการอะไรกันไว้เยอะแยะนะคะค่ะ
เออ แม่รู้สึก ดราม่าตรงนี้เกี่ยวกับตัวน้องเองก็จะยังวนเข้ามาหาแม่ปุ้ยอยู่เรื่อยๆในทุกๆปีแม่
เออ
อ๋อ
ปุ้ยเอายังไงดีความรู้สึกตรงนี้
ก็ไม่รู้สึกอะไรอะค่ะบางทีก็ต้องเอ็นดูเนาะเพราะว่าเวลาการที่พูดถึงหรือมีดราม่าที่มาเกี่ยวกับเวทีเราเนี่ยมันก็เป็นข้อพิสูจน์ละว่าคนที่พูดถึงเนี่ยเขาก็ได้แสงไปไม่เป็นไรค่ะแบ่งแสงกันไปนะคะก็
เออ อืม
ตราบใดที่มีคนฟังมีคนอยากจะรู้ก็ก็พูดไปต่อได้ไม่เป็นไร แต่ว่าทางฝั่งของแม่ปุ้ยเองก็จะขอโฟกัสกับอนาคต ขอพัฒนานางงามของเราให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ อุดรอยรั่วไปเรื่อยๆ ทุกปีทุกการทำงานจะต้องมีจุดอ่อน มีจุดข้อผิดพลาดที่จะต้องแก้ไขขึ้นเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาเวลามาโฟกัสกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอนาคตดีกว่า อันนี้เป็นเรื่องที่ดี ถ้าการจะย้อนกลับไปฟื้นฝอยพูดถึงเรื่องราวที่มันเกิดไป สี่ห้า ปีแล้วแม่ปุ้ยว่ามันไม่เกิดประโยชน์กับใครเลย สายน้ำไม่ไหลกลับมา กาลเวลาก็ผ่านไปนานมากแล้ว อนาคตเป็นอย่างไรเราไปแก้กันดีกว่า แก้วันนี้เพื่อให้อนาคตมันดีขึ้นค่ะ
จ้ะ
แม่ปุ้ยค่ะแม่ปุ้ยพูดขนาดนี้มันจะมีโอกาสที่แบบว่าจะพอจะได้กลับมาร่วมงานกันไหมคะเพราะว่า
เออหลายคนก็
แฟนนางงามบางคนก็อยากจะแบบให้ฟ้าใสได้มีโอกาสกลับมาในเรื่องของทีมนางงามร่วมกับแม่ปุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอ๊ะแต่ก็ก็เห็นว่าเอ่อฟ้าใสก็ไปทำอีกเวนึงอีกทางหนึ่งอย่างเนี้ยก็เลยมันไม่เกี่ยวหรอกค่ะว่าจะร่วมงานหรือไม่ร่วมงานอะนะคะ เกี่ยวว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกวิถีทางและหนทางของตัวเองอันนั้นก็ตามสะดวกค่ะ เราก็ไม่ได้มีอะไร ยึดติด
เออ
ค่ะ
สุดท้ายงั้นให้แม่ปุ้ยยืนยันว่าทุกอย่างมันผ่านกระบวนการมีการคิดมีการวางแผนกันเรียบร้อยแล้วมันจะ
เออ
ใช่ค่ะ
ไม่มีการแบบว่าเอ่อจะมารู้ล่วงหน้าหรืออะไรอย่างงี้เลย
เอาเป็นเป็น รู้ล่วงหน้าหมายถึงมัน
อ่าในเรื่องของการชุดในความพร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้ล่วงหน้าแบบกระทันหันนะไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
อ่าค่ะ
เพราะว่าเอ่อมันจะต้องมันจะใส่ไม่ได้ใส่ทำไม่ทันแล้วก็ อันนี้ไปสัมภาษณ์พี่โจ้เซอร์เฟสน่าจะรู้ดีที่สุดค่ะเพราะพี่โจ้ก็จะมีการถ่ายทำมีอะไรเก็บไว้มันวันเวลามันน่าจะหลอกกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
เขาจะเปิด หลักฐานหรืออะไรอย่างงี้ไหมแม่
ไม่ไม่
<laughs> เห็นว่ามีคนเออมีมีถ่ายทำมีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่พี่โจก็จะเปิดอะไรขึ้นมานะแม่
พี่โจ้ พี่โจ้ก็งานยุ่งมากทุกวันนี้เขายุ่งมากนะคะ
อ๋อ
อย่างที่บอกอะค่ะเอ่อทุกคนก็คงเอาเวลาไปทำอะไรดีๆกับชีวิตดีกว่านะคะ
ค่ะ เออ ไม่น่าจะมีการโต้โต้กลับอะไรกันไม่น่า
ไม่ไม่มีค่ะแม่ปุ้ยก็ไม่โต้กลับนะคะ แล้วก็เอ่อมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรไม่ดีเนาะ
<laughs> จ้ะแม่
ค่ะ
โอเคขอบคุณมาก
ค่ะ
<laughs>